สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Sandbox เอ็ม เอ็ม โอ นะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันสะกดแบบอ่านเป็นชื่อยังไงนะ เพราะว่าตัวเกมเนี้ยมันเป็นเกมจีนนะครับ ตอนนี้ก็เปิดให้เล่นอยู่บน store จีน ใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับผม ซึ่งการสมัครเข้าเล่นเนี่ยจะต้องใช้ WeChat หรือไม่ก็ คิว คิว เท่านั้น ถ้าใครไม่มี สอง ไอ ดี นี้ก็อดเหมือนเดิมนะครับ เอาไว้ถ้าเกิดว่ามันเปิดตอนช่วง store ที่เป็นของไต้หวันอะไรเงี้ย อันนั้นจะสมัครง่ายกว่านะครับผม อ่ะโอเค ก็เอามาดูบรรยากาศแล้วกันเนาะในส่วนของคลิปนี้นะครับ ถ้าใครมี ไอ ดี ของ คิว คิว หรือว่า WeChat ก็สามารถที่จะเข้ามาเล่นได้เลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับ วันนี้แอดมินมีหูฟังโดนๆมาแนะนำกัน ซึ่งเป็นหูฟังที่มาในแบบบลูทูธเหมาะกับคนที่ชอบฟังเพลง หรือเล่นเกมก็ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ โดยเจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยสามารถตัดเสียงรบกวนได้ แล้วก็มีไมโครโฟนในตัว เวลาเล่นเกมก็สามารถพูดเปิดไมค์คุยกับเพื่อนๆได้ทันที รองรับคำสั่งเสียงได้ กันน้ำได้ สามารถใช้งานได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ และสำหรับคนที่สนใจนะ ก็สามารถที่จะเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม บรรยากาศตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นแนว Sandbox เอ็ม เอ็ม โอ อย่างที่ผมบอกนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวเกมมันจะคล้ายๆกับ Minecraft ด้วยนะครับ เพราะว่าเนี่ยถ้าสมมุติพวกนี้นะ เราสามารถทำลายได้เว้ยเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยฮะ นี่ครับ ทำลายเป็นบล็อกแบบนี้ครับ แล้วเราก็เก็บไว้เห็นไหมฮะ อ่า เนี่ยครับ ทำลายได้หมดเลยของทุกอย่างนะครับ ทำลายได้หมดนะ ทำลายเสร็จแล้วก็เก็บมาเอาไว้เป็นวัตถุดิบอะไรเงี้ยนะครับผมเนี่ยเห็นปะแล้วก็บล็อกที่เราได้มาของพวกนี้นะครับ เรากดมาแล้วก็เอามาวางได้เนี่ยอย่างเงี้ยฮะ วางเป็นบล็อกนะครับเนี่ยเห็นไหม ตั้งเป็นบล็อกอย่างนี้เลยนะครับผม ก็มันก็น่าสนใจดีนะสำหรับเกมนี้ แต่ว่าผมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้รู้อะไรเยอะหรอกนะครับ ก็ลองเล่นมานิดๆหน่อยๆนะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวดูบรรยากาศตรงนี้ ในส่วนของตัวเกมเนี่ยจะมี quest เห็นไหมครับ ด้านซ้ายของจอตรงนี้ฮะ เวลาเรากดติ๊กเข้าไปปุ๊บนะครับ มันจะบอกนะฮะว่าจะต้องเดินไปตรงไหนนะครับ ซึ่งในส่วนของการเดินเนี่ย มันจะไม่เดินอัตโนมัตินะ เราจะต้องเดินไปเองนะครับ แต่ว่ามันจะบอกจุดให้แค่นั้นเองนะครับ เนี่ย อ่า ไปเห็นไหมฮะ ประมาณร้อยเมตรนะครับ มันบอกนะครับ แล้วก็วิ่งไปนะครับผมนี่วิ่งไปเลย อ่า โอเค วิ่งไปนะครับ เราจะเจอกับผู้เล่นคนอื่นๆด้วยนะครับ ที่อยู่ในตัวเมืองตรงนี้นะครับผม โอเค เดินมา ปึ๊บปึ๊บ อ่า แล้วก็มาคุย quest กับคนคนนั้นอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยก็คุยไปนะครับผม ก็จะเป็นการแบบว่าอัพเลเวลเลเวลขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็ได้คงได้ของมานะครับ เห็นไหม อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ อืม อันนี้คือเป็นการแบบว่า add เพื่อนนะ เวลาที่เราแบบเจอคนอย่างเงี้ยนะครับ กดติ๊กเข้าไปนะครับผม มันจะมีแบบเนี่ยให้เรามา add พง add เพื่อนแล้วก็คุยอะไรไม่รู้นะครับ เนี่ยมันจะมีขึ้นมาอยู่นะ แต่ว่าผมไม่ได้แปลนะครับผม อ่ะ โอเค อ่า quest นี้จะเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อย อ่า มันจะมีแนะนำขึ้นมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับ เนี่ยตัวเกมเห็นไหม อันนี้คือตัวละครของเรานะครับ ที่เรามีอยู่ อ่ะ กดเข้ามาดูตรงนี้ โอเค มันก็จะแนะนำเป็นการแบบว่าอัพเลเวลนะครับอ่ะก็อัพไปนะครับเลเวลตัวละครนะครับ มันจะอัพได้ไม่เกินเลเวล ไอ ดี นะครับ คือมันจะแยกเป็นเลเวล ไอ ดี แล้วก็เลเวลตัวละครเนาะ อันนี้ก็คือตัวละครเรานะครับ อัพได้ถึงเลเวลหก เพราะว่า ไอ ดี ของผมเนี่ยจะถึงแค่เลเวลหกนะตอนนี้นะครับอ่าตัวละครก็จะมีแบ่งชัดเจนนะ มีระดับ R มีระดับ เอส อาร์ แล้วก็มีระดับ เอส เอส อาร์ อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีของให้เราใส่ได้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะปลดลงปลดล็อกนะครับ แล้วก็มีการอัพดงอัพดาวอะไรอย่างนี้ด้วยเห็นไหมฮะ เออ เนี่ยไอ้พวกนี้นะครับ ก็จะเป็นการจัดพวกตัวละครลงไปนะครับ อืม โอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้ดีกว่านะครับ ในส่วนของการเปิดกาชาหน่อยนะครับ มันจะมีกาชาให้เราเปิดหาตัวละครได้ด้วย เนี่ยกดเข้ามาอันนี้นะฮะ นี่เห็นไหม เข้ามาหน้านี้มันก็จะมีแบบว่าให้เราใช้เพชรอย่างเงี้ยครับ ในการเปิดหากาชา ซึ่งเราก็ค่อยๆสะสมไปนะครับ ตัวละครที่มันโผล่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย เราสามารถที่จะไปทดสอบทดลองเล่นได้นะครับ อ่า เนี่ยกดเข้ามาตรงนี้ฮะ มันจะพาเราเข้าไปเอ่อทดลองเล่นตัวละครตัวนั้นๆนะครับ ในหน้าตู้ก่อนว่า เอ้ย มันจะเก่งแค่ไหนหรืออะไรยังไงประมาณเนี้ยนะครับ อ่ะ เนี่ยเข้ามาแล้วครับ แบบนี้ครับผม
私は彼女の痕跡を諦められない。
ชึบนี่ฮะ อ่าแล้วก็กดลองใช้สกง skill อะไรทุกอย่างไปนะครับ อ่า มันใช้ skill อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยก็กดไป อ่า และทีนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของผู้ช่วยด้วยนะ ผู้ช่วยแบบอย่างเงี้ยครับ เนี่ยกดออกมาให้มาช่วยนะครับ ประมาณเนี้ยนะครับผมนะ นี่ อ่า อันนี้คือการเอ่อลองเล่นนะครับ ลองเล่นในส่วนของตัวละครที่อยู่ในหน้าตู้ที่เอ่อเราสนใจอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าโอเคแล้วก็กดออก นี่
それじゃ。
กดออกไป อ่า นี่ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อย โอเค ก็รอให้มันออกไปในหน้าที่เปิดกาชาเนาะ เดี๋ยวผมจะมาลองสุ่มให้ดูนะครับ ว่าผมจะได้ตัวละครอะไรบ้าง เพราะว่ามันจะมีแจกอยู่นะครับ
ま、
ตอนเข้ามาตอนแรก
気張らずによろしくってことだな。
นะ ในซองจดหมาย โอเค อันนี้ก็เปิดไม่ได้ มันจะเปิดได้ตู้นี้นะครับ นี่นี่ตู้นี้ตู้นี้นะครับผมเนี่ย ตู้นี้ก็เปิดได้นี่หว่าเนี่ย เปิดได้ฟรีอยู่นะครับเนี่ย ตัวละครพวกนี้ครับ ระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ นี่นะ เราไปลองได้หมดเลยนะครับ บางตัวที่เรายังไม่ได้ลองเนี่ยนะครับ มันจะมีรองรางวัลมาให้ด้วยนะฮะ เวลาเราเข้าไปลองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองเปิดดูแล้วกัน อันนี้นะฮะ เปิดครั้งเดียวก่อนนะครับ ฟึบ ได้ตัวระดับไหนมาวันนี้ ปึ๊บ มันคือหูระดับ R ว่ะ
ま、気張らずによろしくってことだな。
<laughs> อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวมาเปิดอันนี้ สิบ ครั้งเลยนะครับผมจัดไป นี่ผมมีอยู่ สิบ ใบพอดีนะครับ ลุย มาแล้ว มันต้องได้ตัวดีๆสักตัวละวะ หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ฮึบ นี่ เอส อาร์ มาแล้วหนึ่งตัว ได้อยู่ได้อยู่ ต่อไป อันนี้ขาวๆแบบนี้น่าจะไม่มีตัวดีแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยระดับ R นะครับ เนี่ยมันขาวๆอ่ะ ข้ามไปเลยได้ไหม โอเคนะครับ สรุปก็มี เอส อาร์ มาสองตัวนะครับ แต่ว่า เอส เอส อาร์ คือไม่ได้นะครับ อันนี้คือมันขึ้นมาว่าอะไรวะเนี่ย อ๋อ มาแนะนำออกมานะครับ แบบนี้มันถ่ายลงถ่ายรูปใช่ไหมนะครับ โอเคเรียบร้อย เสร็จแล้วนะฮะนี่
ま、気張らずによろしくってことだな。
ตัวอื่นที่มันเป็นตัวซ้ำนะครับ ก็จะได้มาเป็นแบบเศษชิ้นส่วนเนาะ แล้วเราก็เอาเศษชิ้นส่วนที่เราได้เนี่ยนะครับ ไปอัพตัวละครเพิ่มเติมได้นี่ มันจะตอนกลางวันละนะครับ มันจะมีช่วงตอนกลางวันตอนกลางคืน เออ กลางวันก็ดูสวยหน่อยนะครับ เนี่ยแบบนี้เห็นไหม บรรยากาศด้านในตัวเกมนะครับ ก็จะเป็นบล็อกบล็อกคล้ายๆกับ Minecraft นั่นแหละนะครับผม เอ่อ ตัวละครเมื่อกี้ที่ได้มาใช่ป่ะ เดี๋ยวก่อนนะ โอเค เอ้ย มันอยู่ตรงนี้ อ่า เรากดเข้ามานี่ไง นี่ไง อ่า ที่เราได้มานะครับ อ่า แล้วก็มาทำการอัพนะครับ ในส่วนของเลวงเลเวลไป นี่เห็นไหม กดอัพไปได้นะครับ ตัว เอส อาร์ สองตัว ชึบ นี่ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้คือ อ่า ปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ คือเป็นตัวละครที่เรามีครบแล้วนะครับ ก็จัดไป อ่า เรียบร้อย พลังเพิ่มเติมขึ้นมาเวล โอเค ไหน จัดลง อ่า มันจัดลงให้แล้วเรียบร้อยเลยแฮะ อันนี้โอเคแล้วเหรอเนี่ย อืม ไหนเดี๋ยวผมลองจัดลงเป็นเซตใหม่ดูดิ
ま、気張らずによろしくってことだな。
เลือกได้ฮะ ชึบ อ้าว ไม่ได้เว้ย อ๋อ อันนี้เป็นตัวแบบใส่แบบนี้ อ่า แล้วก็ตัวนี้ ฟึบลงไป โอเค ใส่อย่างนี้นี่เอง อ่า มีงงๆนิดนึงนะครับ ก็กดเซฟ
ま、
เรียบร้อยนี่มันก็จะลงมาแล้วแบบนี้นั่นเองนะครับ
気張らずによろしくってことだな。
อ่ะ โอเค คือมันจะมีตัวอย่างเงี้ยนะครับ เราสลับออกมาเห็นไหม เนี่ยครับ
悪魔と契約してでも手に入れる願い。
นี่สลับออกมาแล้ว อ่า แล้วก็เอามาเดินเลยนะครับทีนี้
その覚悟が君たちにあるかい？
อ่าในส่วนของ quest อ่ะ เดี๋ยวกดอีกสักหน่อย อ่ะ ขึ้นมาอย่างนี้อีกแล้วนะครับ คือตัวละครเนี่ย ต้อง ขึ้นมาจังวะ เออ อ่ะ ผมเล่นอยู่ในโปรแกรมจำลองนะครับ มันจะมีแบบแปลกๆนิดนึงนะครับ monster มันมีนะ มันมีอยู่ในแผนที่ด้วยนะ มี monster ให้เราแบบจัดการนะครับ monster แบบว่า อ่า มากดเก็บเลเวลเลเวลได้เนี่ย เราขยายแผนที่ตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับ นี่เห็นไหม มันจะมีบอกนะครับว่าเราจะต้องไปจุดไหนอะไรยังไงนะครับ รู้สึกว่าจะมีตกปลาด้วยนะ เออ อันนี้คือกดรับของได้เหรอวะ หรือว่ายังไง อ๋อ เป็นของที่เราได้มาใหม่หรือเปล่า อันนี้ ชึบ โอ้ อย่างนี้นี่เอง โอเค ปึ๊บ เป็น monster ที่เราไปเจอมาอะไรอย่างนี้เนาะ นะครับ แล้วก็ของที่เราได้มาไปเจอมา เหมือนเป็นสมุดสะสมอะนะ โอเคนะครับ เรียบร้อย ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวเราเนี่ย เนี่ย จุดตรงนี้นะ อ่ะ แล้วก็ติ๊กไปนะครับ แล้วเราก็เดินไป น่าจะไกลอยู่มั้งเนี่ย อ๋อ ไม่ไกล นี่ไง ห้าสิบกว่าเมตรเอง โอเค วิ่งไป ชึบ มันก็จะมี quest หลัก quest รองอะนะนะครับ ให้เราได้แบบทำการเอ่อรับนะครับ quest ตรงนี้ โอเค ชึบเรียบร้อย คุยไปเลย เสร็จแล้ว อ่า โอเคครับ เนี่ยก็ทำคงทำ quest ทำอะไรไปแบบนี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู monster ก่อนนะ อ่า monster มันอยู่แถวไหนวะ เดี๋ยวขอวิ่งวิ่งไปก่อน ปึ๊บ กระโดดได้นะ โอเค นี่น่าจะอยู่ด้านนอกตรงนี้หรือเปล่า ปึ๊บ นี่นี่นี่ monster อยู่ด้านนอกตรงนี้นะครับ ปุ้มปุ้มมาแล้ว โอเค นี่ไงเห็นป่ะ เห็น monster ป่ะ เราสามารถโจมตีมันได้เลยนะครับ เนี่ย เวลาโจมตีแล้วก็มันก็จะมีของ drop มานะครับ นี่อันนี้ตัวนี้เป็นตัวยิงไกลนี่ว่า ปึ๊บ โอเค เอาตัวนี้ออกมาได้นะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ นี่มาช่วยมาช่วย
共和国のお役目として
มาช่วยสักระยะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่
悪人は捕まえてみせます。
เป็นการเก็บเลเวลนะนะครับ อันนี้ เราต่อสู้เสร็จแล้วก็จะได้แบบของรางวงรางวัลไปนะครับ แล้วก็ได้พวก E คง อี เอ็กซ์ พี นะครับ นี่ โอเค อ่า แล้วก็ในแผนที่เนี่ย ก็จะมีกล่องมีอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ ให้เราเก็บนะครับ อ่า ถ้าเกิดว่าเราเจออะไรอย่างงี้ โอเค นี่ บรรยากาศนู่นๆๆกล่องกล่อง เออ ไปดูกล่องหน่อยดิ มา ไอ้นี่พวกนี้มันเฝ้ากล่องอยู่เว้ย
ではこれで。
<laughs> นี่ไง จัดไป ผมว่าไอ้ตัวนี้ดีกว่าว่ะ เนี่ยเนี่ยเอา เอาตัวนี้มาดีกว่านี่ เออ ตัวนี้โอเคกว่าเลย ชัดเจนนี่เนี่ย ตูม โอเค เรียบร้อย อ่า ของที่ได้มาก็เก็บเก็บไปนะครับ แล้วก็อันนี้ ตูม นี่เนี่ย เอาทำไมมันลอยอย่างนั้นวะ นี่เนี่ย เปิดแล้วเห็นไหมฮะ อ่า มีของให้เราเก็บตรงนี้ครับ นี่ ของดีๆกว่าเดิมนะครับ กดใส่ไป นี่เรียบร้อยประมาณนี้นะครับ ตัวเกมก็จะคร่าวๆประมาณนี้แหละนะครับผม แต่ว่าระบบมันยังมีอีกเยอะนะ นะครับ เราขยายขึ้นมาตรงนี้เห็นไหม มันจะมีแบบไอเนี่ย มันมีให้เรามาอัพอะไรแบบนี้ด้วยนะ เนี่ยครับ อัพเข้าไป เออ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับ แต่ว่าอัพขึ้นมาแล้วก็เรา เราน่าจะแบบทำการแบบสร้างได้หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ น่าจะอย่างนั้นนะ เออ เนี่ยฮะ อืม นะ ก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวละครเนาะ กดเข้ามาดูแล้วนะครับ ผมตรงเนี้ยนะครับ เนี่ย อันนี้คือการแบบว่าให้เรามาสร้างมา craft ของได้ วัตถุดิบที่เราได้มานั่นแหละนะครับ แล้วก็มา craft เอานะครับ ผมเนี่ย เห็นป่ะ craft อาวงอาวุธ craft อะไรได้หมดเลยนะครับ เนี่ยเราไปหาวัตถุดิบมา ซึ่งมันก็จะบอกมั้งนะครับว่าวัตถุดิบเนี่ยเราจะต้องไปหาอะไรจากไหนยังไงหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะเนี่ย มีของให้ craft อ่า ดาบอันนี้ craft ได้ เนี่ยครับผม เราจะ craft อะไร เออ นะ โอเค แล้วก็มีอะไรอีกนะครับ อันนี้ อันนี้ยังไม่เปิดนะครับผม นี่ มัน มัน เวลาที่เราโดดในที่สูงอ่ะ อันนี้ผมพาดูดีกว่า จึ๊บ อืม กระโดดในที่สูง ปึ๊บ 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 สีสวยอยู่นะนะครับ เกมนี้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ค่อนข้างน่าสนใจ เฮ้ย อันนี้อะไรวะ ดันหินไปเหรอ อ๋อ ดันหินไปแบบนี้นี่เอง เอาหินให้ตกลงไปเพื่ออะไร <laughs> เนี่ยเนี่ยกระโดดนะ กระโดด ปึ๊บ กระโดดอีกครั้งนึงเห็นไหมฮะ มันจะเป็นการเหาะแบบนี้ครับผม นี่ ที่เราได้มาเมื่อกี้อะ ได้กล่องมาแล้ว ได้มีกล่อง มีกล่อง จัดกล่องอีกหน่อยดิ นี่แน่ จัดไป ผู้ช่วยออกมาช่วยหน่อย นี่ โอเค เฮ้ย ตัวนี้มันฮิวได้นี่หว่า อ้าวโห เพิ่งรู้ นี่ของมาแล้ว โอเค เก็บไปนะครับ ค่อยๆ เอ่อ หาของอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มาคราฟให้กับตัวละครเรานะครับ ผมว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ มันน่าจะทำอะไรได้อีกเยอะพอสมควรเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องค่อยๆเล่นไป แล้วก็ค่อยๆศึกษาเนี่ย เหมือนจะมีแบบ เอ่อ ของให้เรามาขี่ด้วยนะนะครับ เนี่ย เอ่อ อะไรอีกเยอะแยะไปหมดนะครับ ไว้เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีคนสนใจเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาเล่นให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ค่อยๆเปิดเผยระบบต่างๆไปเนาะนะครับผม เอาล่ะ ยังไงก็สำหรับคลิปนี้ผมเอามาฝากไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ไว้เดี๋ยวก็ เอ่อ ค่อยเจอกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีทุกคนครับผม